ชาวบ้านฮือฮาพบต้นมะพร้าวรูปร่างคล้ายหัวช้าง แห่ตีเลขเด็ดเชื่อให้โชคก่อนปีใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ฮือฮานะคะเมื่อเจอต้นมะพร้าวแปลกนะคะ คล้ายกับหัวช้างหรือเศียรช้างนะคะ ที่บริเวณ ที่ทำการกำนันบ้านเลขที่นะคะ 1/9 หมู่ 9 ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ พบต้นมะพร้าวแปลกนะคะ มีรูปร่างคล้ายกับหัวช้าง มีสีเขียวปนแดงนะคะ โดยต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะ มีอายุประมาณ 2 ปีนะคะ เป็นต้นมะพร้าวที่มีลักษณะคล้ายกับหัวช้าง มีงวงม้วน มีงาลักษณะมีสีเขียวปนแดง ดูคล้ายกับหัวช้างนะคะ โดยเฉพาะบริเวณส่วนข้าง คล้ายกับดวงตาของช้างที่มองไปข้างหน้าเลยนะคะ โดยนายสุทินนะคะ กำนันตำบล หัวไผ่นะคะ เล่าว่าเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ไปศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสารพีตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วก็ได้ซื้อต้นมะพร้าวน้ำหอมมา 3 ต้นปลูกไว้ข้างที่ทำการกำนันนะคะ รอดเหลือมาได้เพียงต้นเดียวนะคะ โดยเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะคะ เขาแล้วก็ชาวบ้าน ได้ทำการปรับปรุงเพื่อรับคณะที่จะมาดูงานในพื้นที่ ตำบลหัวไผ่นะคะ ขณะนั้นสายตาก็มองไปเห็นต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาจึงเข้าไปดูใกล้ๆ ถึงกับ อึ้งนะคะ เขาบอกว่ามีรูปร่างลำต้นคล้ายกับหัวช้าง ลำต้นมีสีเขียวปนแดง แล้วก็ได้จินตนาการตามไปด้วย แต่ก็ไม่ได้คิดว่า จะมีอะไรนะคะ เมื่อปรับพื้นที่เสร็จ จึงเดินเข้ามาดูอีกครั้งก็พบว่ามีอะไรงอกออกมาจากต้นนะคะ คล้ายกับหัวช้างจึงเรียกชาวบ้านเข้ามาดูนะคะว่าเป็นอะไรทำให้ ทุกคนมองดูคล้ายกับหัวช้างมากขึ้น จึงได้โพสต์ลง Facebook นะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็แห่มาตีเลขเด็ดขอเลขเด็ดกันนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนมาครบนะคะ แป้งเอามาถูเอามาทานะคะ ผ้าสามสีเอามาผูกเรียบร้อยนะคะ บางคนบอกว่า 10 นะคะ เพราะมีต้นหนึ่งแล้วก็ เป็น แปลกประหลาดอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะ มีความสูงประมาณ 1.5 เมตรนะคะ มี ใบ 5 ก้านนะคะ บางคนตีเป็น 15 ก็มีนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งกำนันและก็ชาวบ้านได้ตกแต่งนะคะ ตัดแต่งให้ดูดี แล้วก็ มีคนมาถ่ายรูปนำแป้งมาลูบมาถูนะคะ แล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็เอาอ้อยนะคะลำอ้อยมาวางไว้เลยนะคะ ให้เพราะว่าเป็นมะพร้าวคล้ายหัวช้างก็เลยเอาอ้อยมาให้เรียบร้อยนะคะ เอามาถวายประมาณนี้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนมาครบนะคะ และชาวบ้านบางคนนี่ก็ส่องเลขบ้านนะคะ1/9นะคะ รู้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้นะคะ อยากแบ่งปันก็ส่งมาได้ที่เพจเป๊ะปังนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ สวัสดีค่ะ